Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีในช่วงบ่ายๆวันอาทิตย์ครับพี่น้องทุกท่าน ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมในช่วงบ่ายๆเพราะช่วงเช้าก็ติดภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยได้มาทำวิดีโอในช่วงบ่ายๆให้กับพี่น้องได้ชมสำหรับวันนี้ผมจะได้นำเอามีดหมอหลวงพ่อเดิมด้ามงาฝักไม้แล้วก็ผ้ายันรอยเท้าของหลวงพ่อที่ผมได้มาจาก แถวบ้านจระเข้ผอมอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรใกล้ๆผมนี่แหละนะครับ ก็จะเอามาให้กับพี่น้องได้ชมก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับ ตรงนี้พี่น้องสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์นะครับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอามีดเล่มหนึ่งมาให้กับพี่น้องได้ชมอันนี้ผมได้มาจากแถวหนองโพเหนือนะครับ แถวหนองโพนะ เนี่ยเล่มเนี้ยนะครับความยาวก็ประมาณ9นิ้วนะประมาณ9นิ้ว ประวัติของมีดด้ามนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นมีดของชาวบ้าน หนองโพหมู่11นะฮะ เขาเรียกว่าตำบลหนองโพเหนืออำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นของชาวบ้านนะฮะเก็บมาตั้งแต่เขาได้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2490นะจาก ชีปะขาวท่านหนึ่งนะครับและชีปะขาวท่านนี้ก็เป็นผู้ถือศีลเป็นผู้ที่ นั่งภาวนาอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ใช้มีดเล่มนี้ นะฮะใช้มีดเล่มนี้ในการ รักษาผู้คนที่เจ็บป่วยจากการโดนของโดนอาถรรพ์ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ เป็นของมีดเป็นของชีปะขาวนะครับชีปะขาวก็น่าจะได้มาราวๆปีพ.ศ. 2485-86 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มามอบให้กับเจ้าของ ท่านนี้ นะครับ ตอนปีพ.ศ. 2490 เจ้าของเขาเสียไปนานแล้วนะครับตกมาอยู่ที่รุ่นลูกนะฮะก็ถือว่าเป็นมีดที่มีประวัติความเป็นไปเป็นมาแล้วก็ใช้รักษาผู้คนมาตลอดนะครับ แต่ว่าก็มาเก็บไว้ นานมากนะครับเก็บไว้นานจนถึงเนี่ย รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยถือว่าเก็บนะครับ แล้วก็ มีดเล่มนี้มันเป็นสนิมจับใบมีดเยอะเลยนะครับสนิมจับใบมีดเยอะ ก็เลยขัดสนิมออกไปบ้างตอนนี้เรามาดูลักษณะนะครับมาดูลักษณะเดี๋ยวผมวัดความยาวให้ดูนะครับ วัดความยาวให้ดูก็ประมาณ9นิ้วนะครับเนี่ยประมาณ9นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ ขนาดเขาเรียกว่าเป็นมีดขนาดพกพานะครับ เป็นมีดขนาดพกพาเนี่ยเป็นมีดของท่านชีปะขาวนะครับ เนี่ยก่อนที่จะมอบให้กับท่านนี้นะ เป็นของชีปะขาวมาก่อนนะครับ ชีปะขาวก็คือผู้นุ่งขาวห่มขาวนะครับ นี่ ชาวบ้านหนองโพหมู่11นะครับ ก็ถือว่า งาที่เป็นงาเก่าถูกจับถูกใช้มาพอสมควร ในยุคโน้นนะครับนี่นะครับ เป็นมีดลักษณะเป็นมีดยุคปลาย นะครับเป็นมีดยุคปลายเราสังเกตได้จากการพวกนี้เป็นแปะตั้งนะครับเป็นนาคเป็นเงินเนี่ยเขาเรียกว่าแหม79แหม79นะครับ แผ่นโลหะพวกนี้ เขาเรียกว่าเป็นแปะตั้งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของมีดยุคปลายๆนะครับ นี่นะครับพวกแหมพวกอะไรเนี่ย ปราณีตนะฮะแหมนี่ปราณีตมาก เนี่ยไม้เป็นไม้พยุงนะครับแห้งเก่าดูง่ายสบายตานะครับ ธรรมชาติของมีดเนี่ยถ้าเป็นมีดแท้เนี่ยมันดูง่ายมากๆนะดูไม่กระด้างตาเลยนะดูไม่กระด้างตามีความปราณีตมีความงดงาม นะครับ คราบใครอะไรต่างๆนี่เขาก็มีความงดงามมีแหมเส้นนี้ ฉีกขาดออกไปเส้นหนึ่งนะครับฉีกขาดออกไปเส้นหนึ่งก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะถือว่ายังสมบูรณ์ ดูความเก่าของมีดนะครับ เนี่ยดูความเก่าความแห้งของมีดมีดอย่างเงี้ยดูง่ายนะดูง่ายนะครับ ก็ ใบมีดเนี่ยมันมีสนิมจับเยอะนะมีสนิมจับเยอะผมก็เลยขัดสนิมออกนะครับ ขัดสนิมออกแต่ว่าบริเวณกันมีดเนี่ย ก็ไม่ให้โดนน้ำนะ ถ้าโดนน้ำเดี๋ยวมันจะชำรุดเสียหายกลัวพวกสนิมจะเข้าไป อยู่ในกันมีดนะครับ นี่กันมีดก็เดิมๆอย่างนี้เลยนะครับเดิมๆอย่างเงี้ย เนี่ยมีดอย่างเงี้ยเป็นมีดที่ดูง่ายนะครับแล้วก็สภาพสมบูรณ์ที่ไปที่มาก็ชัดเจนเป็นของชาวบ้านหนองโพหมู่11นะครับ ตำบลหนองโพเหนือนะครับ อยู่ไม่ไกลจากวัดหลวงพ่อเดิมหรอกครับนะครับอำเภอตาคลีเนี่ยเราดูการตอกเราดูการตอกสิ่วนะครับเป็นการตอกมือเห็นไหมครับมีรอยปิ้นรอยเสี้ยนอยู่ ในร่องสิ่วเนี่ยชัดเจนนะครับเนี่ยอยู่ในร่องสิ่วนี่ชัดเจนเลย เนี่ยเป็นศิลปะ เขาเรียกว่าเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับ เป็นงานช่างสอน ลายนาคสมพงษ์นะครับ นี่ ลายนาคสมพงษ์เราจะเห็นว่ามีการตอก นี่เห็นไหมครับการตอกสิ่วที่มันดูง่ายๆนะครับ เนี่ยการตอกสิ่ว เป็นเสี้ยนเป็นอะไรพวกนี้เนี่ยอย่างเงี้ยมีดดูง่ายแล้วเหล็กเนี่ยเหล็กออกดำๆนะครับ เหล็กออกดำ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 เหลือบเขียวๆนะครับ นี่ทางด้านนี้ก็ เป็นรูปพระเห็นไหมครับ ดูสิ่วดูอะไรพวกนี้นะ นี่ เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดที่งดงามนะแล้วก็ เหล็กเนี่ยน่าจะเป็นเหล็กพิเศษนะครับเพราะเหล็กเขาเหลือบดำๆด้วยนะเหล็กไม่เป็นสนิมนะครับเหล็กเขาเหลือบดำๆนะครับ โอ้โหดูในร่องสิวเลยครับ ฝีมือช่างสอนนี่เนียบมากนะครับ ดูแล้วมีเสน่ห์มาก เนี่ยมีดช่างสอนนี่ มีเสน่ห์มากนะครับ ก็เล่มนี้ผ่านการรักษาคนเจ็บคนป่วยที่ โดนของโดนอะไรมามากนะครับเนี่ยมีดเล่มนี้เป็นมีดของท่านชีปะขาวนะครับท่านชีปะขาวในยุคหลวงพ่อเดิมนู่นใน นะครับ ก็ใช้ในการทำพิธีประกอบพิธีมากมายนะมีดเล่มนี้ถือว่าเป็นมีดที่มีประวัติมาดีด้วยนะครับ ของชาวบ้านหนองโพ หมู่ 11 ตำบลหนองโพเหนือนะครับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับอยู่ไม่ไกล จากวัดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ งดงามเลยนะนี่ เราดูแหวนที่ติดกับงานะครับนี่ดูแหวนที่ติดกับงาเป็นนาคนะครับ เห็นไหมครับ งาก็สวยด้วยนะ เนี่ยงาก็สวย งาฉ่ำสวยนะครับ แม้แต่มีดนี่คม นะครับ เนี่ยใช้ในการประกอบพิธี ไล่ภูตผีปีศาจ ล้างอาถรรพ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ใช้ในการร่วมกับพวกสมุนไพร นะในการรักษาผู้คนด้วยนะที่เจ็บป่วยนะครับ ป้องกันเรื่องภูตผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำแก้อาถรรพ์อะไรต่างๆเสริม บารมีเสริม ความเป็นมงคลให้กับตัวเองป้องกันเรื่องสัตว์ร้าย พวกเขี้ยวพวกงาสัตว์มีพิษอันตรายทั้งหลายต่างๆนะเป็นทั้งมหาอุดเป็นทั้งคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับปลอดภัยนะ เมตตามหานิยมนี่ครบสูตรเลยนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนี่ใช้ได้ครบสูตรจริงๆนะครับ คนที่เอาไปใช้คนที่มีความศรัทธาเนี่ยลองเอาไปใช้เนี่ยก็จะเกิดปาฏิหาริย์มากมาย นะครับมีดหลวงพ่อเนี่ยนะครับ พวกเบญจภาคีเขาพูดเป็นภาษา โบราณโบราณภาษาไทยโบราณเขาบอกว่ามีกูไว้ไม่จน <laughs> เขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมนี่ก็คงจะใช้คำนั้นได้แน่นอนนะฮะใช้คำว่ามีกูแล้วไม่จนอะไรประเภทนี้นะครับ ถ้าประพฤติดีปฏิบัติดีเนี่ยโอ้ทุกอย่างมาหมดเลยนะทุกอย่างมาหมดตามที่เราปรารถนาเลยนะครับ เนี่ย ไหว้พระสวดมนต์ไหว้ครูทำพิธีไหว้ครูอยู่ตลอดนะครับมันก็เป็นกุศโลบายทำให้เรา ไม่ห่างไกลจากการสวดมนต์นะครับ บางทีถ้าเราไม่ได้มีของพวกนี้ปีทั้งปีก็แทบจะไม่ได้ตั้งนะโมนะ <laughs> นะครับมัวแต่ยุ่งกับงานแทบไม่ได้ตั้งนะโม แต่ถ้ามีอยู่ถ้ามีของพวกนี้ติดตัวไปเวลาจะใช้ก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็อาราธนา มีดหมอ ติดตัวไปเนี่ยก็ทำให้เราได้ตั้งนะโมอยู่บ่อยๆท่องบนภาวนา บทอาราธนาอยู่บ่อยๆนะครับก็ทำให้เราใกล้ชิด กับการภาวนานะครับ เป็นกุศโลบายนะ มีดอย่างนี้นะครับ งดงามดูง่ายสบายตา นี่นะครับสวยงามจริงๆนะครับมีดเล่มนี้ขนาด9นิ้วนะครับขนาด9นิ้ว ทำวิดีโอไม่นานหรอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกเล่มหนึ่งนะครับ มีดที่ผมได้มาจากหนองโพเหนือหมู่11นะครับ ชาวบ้านหนองโพหมู่11นะครับตำบลหนองโพเหนือนี่นะแต่เนี้ยผมได้มาจากไม่ไกลจากบ้านผมตอนนี้ผมย้ายมาอยู่กำแพงเพชร ย้ายมาอยู่กำแพงเพชรอันนี้ผมได้มาจากจระเข้ผอมนะอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรก็อยู่ติดกับกำแพงเพชรนี่แหละ ติดอยู่กำแพงเพชรนี่นะครับ เป็น ผ้ารอยเท้าผ้ายันรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะฮะผ้ายันรอยเท้าหลวงพ่อเดิม อันนี้จานยันไว้เข้มขลังมากนะครับแล้วก็เก็บไว้ดีด้วยนะเจ้าของเก็บไว้ดีนะครับ ก็มีรอย เขาเรียกว่าผ้ามันกินตัวนะมันมีรอยผุ มันมีรอยผุอยู่บ้างนะครับเนี่ยผ้ากินตัว เนี่ย มีรอยผุแต่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ แต่เจ้าของเขาเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับซีลพลาสติกอย่างดีอากาศไม่เข้าเลยนะครับอากาศไม่เข้า นี่จากจังหวัดพิจิตรนะครับ จังหวัดพิจิตรเนี่ยหลวงพ่อเดิมท่าน มาอยู่ที่หนองบัวนะฮะอยู่ที่หนองบัว อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งอยู่เขตติดต่อกับจังหวัดพิจิตรเลยนะครับ และท่านก็สนิทกับหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานซึ่ง อำเภอหนองบัวก็อยู่ไม่ไกลจากหลวงพ่อเงินเลยนะอยู่ไม่ไกลหลวงพ่อเงินเลยก็ไม่แปลกใจที่ท่าน รู้จักกันนะที่ท่านรู้จักกันนะร่วมปลูกเสก พระด้วยกันอย่างเช่นหลวงพ่อเงิน รุ่นหนึ่งอ่ะที่เขา ไปปลูกเสกร่วมกันกับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมนี่นะ หลวงพ่อเงิน เดี๋ยวให้ดูองค์นี้นะครับ องค์นี้เนี่ยจานยันไว้เต็มเนี่ยจานยันด้วยดินสอนะครับนี่จานยันด้วยดินสอณซ่อนหัวนะครับ อันนี้ก็ณซ่อนหัวนะครับ อันนี้ เป็นยันนะโมพุทธายะอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะนะครับ ข้างล่างนี้ก็เขียนว่าข้างล่างก็จานยันนะครับจานยันว่า นะโมพุทธายะนะครับ ตรงนี้ เป็นเจ้าของเขาเขียนชื่อไว้ จ่าสิบตรีสมรนะฮะจ่าสิบตรีสมรนะครับ เนี่ยแต่ว่าคุณตาสมรเนี่ยท่าน ได้เสียไปนานแล้วนะท่านได้เสียไปนานนะครับอันนี้ก็ เรียกว่า ตกอยู่มาอยู่ที่รุ่นลูกของท่านนะครับ ก็เป็นผ้ายันที่ หลวงพ่อท่าน เหยียบให้กับ พวกทหารในยุคประมาณสงครามโลกนะ เนี่ย อันนี้ นี่ไหมครับ จ่าสิบตรีสมรนะครับจ่าสิบตรีสมร ที่ บ้านจระเข้ผอมนะครับอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนี่ บริเวณเนี้ยบริเวณจังหวัดพิจิตรเนี่ยของหลวงพ่อเดิมเยอะนะเพราะว่าหลวงพ่อเดิมท่าน มาอยู่แถวแถวนี้ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่า นี่ ลักษณะรอยเท้าเห็นไหมครับจะเป็นอย่างนี้แทบทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นอย่างนี้แทบทั้งหมดเราจะเห็นว่า หัวเด็โป้งเนี่ย ฮะท่านสังเกตดูดีๆนะคล้ายๆหัวงูเลยนะ นิ้วชี้เนี่ยยาวกว่านิ้วโป้งและยาวกว่านิ้วกลางนะครับตรงนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยจะมีลักษณะเป็นตุ่มๆแล้วก็อยู่ในระยะห่างกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมท่านเป็นพระที่สูงใหญ่นะครับรูปร่างสูงใหญ่ ดังนั้นเท้าของท่านจะใหญ่มากถ้าวัดโดยรวมแล้วประมาณ9นิ้วนะครับประมาณ9นิ้วกว่าๆนะครับเนี่ย แล้วก็เส้นสายอะไรต่างๆเนี่ยจะชัดเจนมากเห็นนะ เหยียบด้วยครามนะครับเหยียบด้วยครามผงผสมน้ำแล้วก็มาทาฝ่าเท้าหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านจะเหยียบให้พร้อมกับอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ด้วยผ้ายันรอยเท้าของหลวงพ่อเดิมเนี่ยจึงมีพุทธคุณทางด้าน เมตตามหานิยมและก็มหาอุดนะฮะแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีครบทุกอย่างนะแม้กระทั่งเรื่องป้องกันเรื่องคุณไสยมนต์ดำถอนคุณไสยมนต์ดำได้หมดเลยนะเหมือนมีดหมอหลวงพ่อเดิมเลยนะเหมือนมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็ผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมเนี่ยเวลาเราขึ้นเครื่องนะเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะ เราจะเอามีดอะไรไปเนี่ยมันก็ลำบากนะครับมันจะไม่ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์นะครับโดยเฉพาะเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ย เวลาเรา <coughs> ไปต่างประเทศเนี่ยเราเอาพวกที่เป็นโลหะไปไม่ได้นะครับ ให้เราเอาผ้ารอยเท้าหลวงพ่อ พับใส่กระเป๋าเสื้อนะครับไปไหนมาไหนก็เหมือนกับเรามีมีดหมอเหมือนกับเรามีพระเครื่องของท่านเลยนะครับ ไปไหนมาไหนได้สบายมีของครูบาอาจารย์ติดตัวไปโดยเฉพาะผ้าผืนนี้ หลวงพ่อท่านเคยเหยียบไว้นะฮะเท้าของท่านเคยแตะผ้าผืนนี้พร้อมกับอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ให้ แล้วก็มีรอยจานยันไว้ เรียบร้อยนะครับเจ้าของก็เก็บไว้อย่างดีนะครับเนี่ยจ่าสิบตรีสมรเนี่ยนะครับคุณตาสมรเนี่ย นะครับนี่ ท่านก็เขียนของท่านไว้ท่านก็เก็บของท่านไว้อย่างดีไม่ให้โดนอากาศไม่ให้โดนอะไรเลยเนี่ยนะครับ แล้วฝั่งนี้เนี่ย ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับจะเป็นแบบเดียวกันก็คือตรงข้ามกับฝั่งนี้ตรงข้ามกับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นิ้วชี้จะยาวกว่านิ้วโป้งนิ้วกลางแต่ฝั่งนี้ตรงข้ามกันเลยนะครับ จะสั้นกว่านิ้วโป้งและสั้นกว่านิ้วกลางนะครับ แล้วก็ พวกรอยเนี่ยนะครับ เส้นพวกนี้นะครับ จะใหญ่จะเล็กไม่สำคัญขอให้อยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับจะใหญ่จะเล็กเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการ เหยียบเบามันจะเส้นบางนะเหยียบเบานี่จะเส้นบางมันแตะเบาๆเนี่ยจะเส้นบางแต่ถ้าเหยียบหนักเนี่ยเส้นสายลายเส้นเท้าหลวงพ่อเนี่ยจะใหญ่หนา นะขึ้นอยู่กับการเหยียบนะเหยียบน้ำหนักของการเหยียบนะครับ เนี่ยต้องดูให้ดีนะครับ ผมเคยพูดอยู่เป็นประจำนะว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมชนิดเดียวเลยที่เก๊ไม่ได้เลยก็คือเรื่องผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมเก๊ไม่ได้นะครับ มีดเก๊ได้ผ้า <coughs> ขอโทษครับมีดเก๊ได้พระเครื่องเก๊ได้หมดนะตะกงตะกรุดนี่เก๊ได้หมดนะฮะแต่ว่าผ้ารอยเท้าหลวงพ่อนี่เก๊ไม่ได้นะครับเก๊ไม่ได้ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องการใช้ครามเหยียบนะฮะใช้ครามเหยียบ กับการสกรีนนะฮะ สกรีนเนี่ยปลอมแปลงได้ ผ้ายันที่เป็นผ้ายันสกรีนเนี่ยผ้ายันหลวงพ่อเดิมก็มีสกรีนนะครับในยุคหลวงพ่อเดิมก็มีสกรีนนะในยุคปลายๆ ที่ หลวงพ่อเดิมท่านอายุมากแล้ว แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาต้องการผ้ารอยเท้าเยอะๆซึ่งท่านเหยียบไม่ไหวเนี่ย ก็ จะใช้เป็นการสกรีนเอามาทีละ100 ผืน200 ผืนหลวงพ่ออธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับ ก็จะเหมือนกันทุกผืนอย่างนั้นจะเหมือนกันทุกผืนแบบนั้นอ่ะปลอมแปลงได้ปลอมแปลงได้แต่ที่ปลอมแปลงไม่ได้ก็คือการเหยียบทีละครั้งการเหยียบทีละครั้งโดยการใช้ครามผงผสมน้ำทาฝ่าเท้าหลวงพ่อและให้หลวงพ่อเหยียบเนี่ย นะครับเหยียบทีละครั้งเนี่ยผ้ายันแบบนี้แหละครับที่ปลอมแปลงไม่ได้นะครับ ดูง่ายมากนะถ้าเห็นปั๊บนี่ ไม่ว่าจะเป็นผ้ายันรอยเท้าชุดแรกๆหรือว่าสมัยแรกๆยุคต้นเนี่ยนะครับ ยุคนั้นก็จะเหยียบกับกระดานติดบ้างไม่ติดบ้างชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนี่ยแต่ว่ารอยเท้าหลวงพ่อจะเป็นเอกลักษณ์มากนะครับจะเป็นเอกลักษณ์มากจำเส้นสายจำลักษณะรอยเท้าหลวงพ่อให้ดีนะครับ ถ้าจำได้เห็นปั๊บรู้เลยใช่หรือไม่ใช่รู้เลยนะครับแล้วก็ผ้ายันรอยเท้าอยู่ที่ผมเนี่ยโอ้โหเรียกว่าผมว่าผมนี่เยอะที่สุดแล้วนะ <laughs> ผมว่าผมเยอะที่สุดแล้วนะครับ เป็นร้อยนะเป็นร้อยในอนาคตนี้อาจจะเป็นหลายร้อย หรือ คงจะเยอะเลยนะเพราะว่าผมเก็บมาได้เรื่อยๆนะผมเก็บมาได้เรื่อยเพราะว่า คนของผมนี่ก็เยอะด้วยนะคนของผมนี่ก็เยอะนะครับ ผ้ารอยเท้าเนี่ยจึงอยู่ที่ผมเยอะมีดหมออยู่ที่ผมเยอะนะครับแล้วก็วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ต่างๆนี่ก็อยู่ที่ผมเยอะนะครับ แต่อย่างเงี้ยก็เอามาให้ท่านได้ชมเพราะว่ายังไม่เคยให้ท่านได้ชมเลยผืนนี้นะครับ ยังไม่เคยให้ท่านได้ชมนะ บางผืนนี้เขาเขียนพศไว้เลยนะเจ้าของนี่เขาเขียนพศไว้เลยนะครับ แต่ผืนนี้เขาเขียนไว้แค่ชื่ออย่างเดียวนะครับเขียนไว้แค่ชื่อจ่าสิบตรีสมรนะเป็นทหารยุคสงครามโลกนะ เนี่ยเป็นทหารยุคสงครามโลกนะครับ เห็นไหมสวยๆนะสวยมากเข้มขลังมากพุทธคุณนี่ครบสูตรนะครับเหมือนมีดหมอหลวงพ่อเดิมเลยนะผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นอะไรที่หายากมากโดยเฉพาะสภาพที่ ครามยังอยู่ครบๆอยู่สมบูรณ์เนี่ยหายากนะครับแต่ผืนเนี่ยถือว่าสมบูรณ์ สวยนะฮะสวย สวยเลยนี่ผืนนี้สวยมีการจานยันไว้ด้วยนะฮะสวยมากเลยนะครับนี่ประมาณนี้ ก็ เอามาทำให้ท่านได้ชมวิดีโอสั้นๆก็แล้วกันนะครับเนี่ยนะประมาณนี้นะครับ เนี่ยผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะ พี่น้องครับ วิดีโอนี้ก็ประมาณสัก21 22 นาทีประมาณนี้ก็เอาเรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิม เอามาให้กับพี่น้องได้ชมอยู่บ่อยๆนะครับเพื่อที่ เราจะได้จำแม่นๆนะครับผ่านหูผ่านตาบ่อยๆเนี่ยเราจำแม่นเราจะมีประสบการณ์ทางหูทางตาบ่อยเวลาเราไปเจอของจริงตามบ้านคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเราสามารถ เช่าบูชาอย่างไม่ผิดตัวอย่างไม่ผิดชิ้นอย่างเงี้ยนะครับจะไม่เกิดความเสียหายนะครับสำหรับคนที่ศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงพ่อนี่ก็ ลองติดตามดูนะครับ ท่านที่อยากจะรู้จักกับผมนะครับก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์นะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆเป็นครั้งแรกถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।